สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับสืบสานตำนานบรรณาธิการลานโพธิ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเป็นนักเขียนและบรรณาธิการนิตยสารพระเครื่องลานโพธิ์ของคุณสุธน ศรีหิรัญครับ เมื่อมีโอกาสเดินทางมาวัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเพื่อทำบุญได้กราบพระพุทธรูปในพระอุโบสถชมสิ่งก่อสร้างทางพุทธศาสนาในวัดที่มีความสวยงามได้กราบหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มอดีตเจ้าอาวาสรวมถึงพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนแล้วไม่ควรพลาดชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกในอาคาร3ชั้นซึ่งเป็นที่แสดงพระพุทธรูปโบราณล้ำค่ามากมายรวมถึงแสดงประวัติและกิตติคุณของพระพุทธวิถีนายกหลวงปู่บุญพระพุทธวิถีนายกหลวงปู่เพิ่มตำรับตำราโบราณของวัดกลางบางแก้วที่สืบทอดกันมายาวนานรวมทั้งวัตถุมงคล พระเครื่องที่หลวงปู่ได้สร้างไว้ครบทุกรูปแบบนอกจากนั้นยังเป็นที่จัดแสดงโบราณวัตถุที่ทรงคุณค่ามากมายเช่นข้าวของเครื่องใช้ของคนในสมัยก่อนเมื่อ100 ปีที่ผ่านมาที่ญาติโยมถวายให้หลวงปู่บุญที่หาชมได้ยากแล้วในปัจจุบัน โบราณวัตถุที่แสดงสะท้อนถึงงานศิลปะหลายแขนงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมไทย พิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกเกิดขึ้นจากแนวความคิดในการเผยแพร่ชื่อเสียงกิตติคุณของพระพุทธวิถีนายกหลวงปู่บุญพระพุทธวิถีนายกหลวงปู่เพิ่มและอนุรักษ์โบราณวัตถุของวัดที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่เก็บรักษาไว้ที่วัดมายาวนานไม่ให้กระจัดกระจายสูญหายไป พิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกเริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2535 คุณสุทนซึ่งเป็นผู้ดำเนินงานสร้างพิพิธภัณฑ์คนหนึ่งเล่าว่าการสร้างพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกได้มีการสร้างวัตถุมงคลของวัดเพื่อสมทบทุนโดยพระครูสิริชัยคณารักษ์สนั่นเจ้าวาดวัดกลางบางแก้วในเวลานั้นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคลเป็นประธานฝ่ายฆราวาสวัตถุมงคลที่สร้างในครั้งนั้นมีหลายอย่างที่รู้จักกันแพร่หลายในปัจจุบันคือเหรียญเจ้าสัวตำรับหลวงปู่บุญและพระผงเจ้าสัวตำรับหลวงปู่บุญโดยเหรียญเจ้าสัวตำรับหลวงปู่บุญเปิดให้ประชาชนสั่งจองปรากฏว่ามียอดจองเกินกว่าเป้าหมายไปมากคือเหรียญเจ้าสัวเนื้อทองคำมีผู้จองมากกว่า700เหรียญเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินยอดจอง 1,683 เหรียญ เนื้อนวโลหะ 7,200 เหรียญ และเหรียญทองแดง 9,000 เหรียญ ส่วนพระผงเจ้าสัวสร้างพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กรวมกัน 84,000 องค์เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์ รายได้จากวัตถุมงคลในครั้งนั้นได้แบ่งส่วนหนึ่งให้มูลนิธิพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายก 17 ล้านบาท เพื่อนำดอกผลมาบำรุงรักษาและดำเนินการในด้านโบราณวัตถุ โดยพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกสร้างเสร็จและเปิดเป็นทางการเมื่อปี 2537 และยังเหลือเงินอีก 10 ล้านบาทนำไปสร้างโบสถ์หลังใหม่แทนโบสถ์หลังเดิมที่ถูกไฟไหม้ คุณสุทน ศรีหิรัญ อุปสมบทเป็นภิกษุที่วัดกลางบางแก้ว พระพุทธวิถีนายกหลวงปู่เพิ่มเป็นพระอุปัชฌาย์มีความคุ้นเคยกับวัดกลางบางแก้วตั้งแต่เด็กเพราะบ้านอยู่ไม่ไกลวัดได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดเมื่ออุปสมบทได้รับฟังเรื่องราวของหลวงปู่บุญทั้งเรื่องการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลจากหลวงปู่เพิ่มซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่บุญโดยตรงและด้วยการเป็นนักเขียนทำให้คุณสุทนบันทึกเรื่องราวจากปากคำคนที่ทันหลวงปู่บุญและยังมีชีวิตอยู่เมื่อหลายสิบปีก่อนเขียนเผยแพร่เรื่องของหลวงปู่บุญและหลวงปู่เพิ่มเผยแพร่จนรู้จักกันกว้างขวางในทุกวันนี้คุณสุทนบอกว่าการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลด้วยเจตนาที่ดีเป็นการชักนำให้คนเข้าถึงธรรมะหลวงปู่เพิ่มพระอุปัชฌาย์ของคุณสุทนก็สอนเรื่องการปฏิบัติธรรมด้วยการลดละโลภะโทสะและโมหะคือลดละความโลภความโกรธความหลงซึ่งเป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนา
ท่านสอนผมอย่างนี้นะ ท่านสอนผมว่า คุณเนี่ย ไม่ต้องไปตะเกียกตะกาย แสวงหา ธรรมะที่อื่นหรอก ธรรมะเนี่ยอยู่ในตัวเรา
อืม
ครับต้องพิจารณา คือถ้าบอกว่ายากปากคอกคือศีลสมาธิปัญญา ถ้าบอกว่ายากปากคอกของพระพุทธเจ้าคือศีลสมาธิปัญญา
อืม
คือถ้ามีศีล สมาธิก็เกิด เพราะไอ้ศีลเนี่ย มันล้อมให้เราล้อมให้สติเราเนี่ย ไม่บกแวกไปไหนนึกออกไหม
อืม
ศีลเนี่ย เพราะว่าตั้ง300 กว่าข้อศีลพระเนี่ยมันก็ต้องทุกครั้งที่ เดินเหินเนี่ยมันต้องรวมต้องมีสติหมดใช่ไหม
อืม
แม้กระทั่งฆราวาสแค่ศีลห้าเนี่ย ก็ต้องมีสติ ถ้าพลาดเดี๋ยวไปโกหกกันแล้ว
อ่าครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวไปหลอกเขาแล้ว เดี๋ยวพลาดไปแอบชอบผู้หญิง
อืม
ชอบเมียเขาแล้วเขาสวยกว่าอะไรเงี้ยนะหรือ พลาดเดี๋ยวไปกินเหล้าเมายาเนี่ยแค่ศีลห้าเนี่ย มันทำให้มีสตินะ
อืมอันนี้
ศีลเนี่ยคือวิรัติให้เกิดสติตอนนี้เมื่อสติเนี่ย มันเข้มข้นขึ้นมันแน่วแน่ขึ้น แค่ท่านบอกว่าแค่หลับตาก็คือสมาธิ
อืมครับ
เพราะสมาธิมันจะเกิดได้ไม่ได้ต้องมีสติเป็นพื้นฐานรองรับ
อันนี้คือที่หลวงปู่สอน
ครูสอนคือถ้าไอ้ผมก็นึกว่ามันก็จริงเพราะว่าถ้าเราไม่มีศีล
อืม
เราแค่หลับตาเราก็นึกถึงไอ้เราโกหกเขาเมื่อไหร่จะจับได้
อ่า
หรือเราผิดลูกผิดเมียเขาหรือกินเหล้าเมายาอะไรเนี่ย
อืม
มันก็ไม่มีสติใช่ไหม ไม่มีสติมันก็ไม่มีสมาธิ
อืม
ทีนี้แล้ว ถ้ามีสมาธิปั๊บปัญญาจะเกิดทันที
อืม
ตามมา เพราะถ้าสมาธิได้เมื่อไหร่ปัญญาเกิดทันที
ครับ พระเครื่องวัตถุมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาที่พระภิกษุสร้างไว้ในอดีตแจกจ่ายให้พุทธศาสนิกชนไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์แต่เป็นการสืบทอดศาสนาวิธีหนึ่งและเป็นเครื่องชักนำให้คนทั่วไปที่ยังเข้าไม่ถึงหลักธรรมคำสอนเมื่อมีพระเครื่องอยู่กับตัวอย่างน้อยก็จะรำลึกถึงการทำกรรมดีและเว้นการทำชั่วลดละความโลภความโกรธความหลงติดตามสืบสานตำนานบรรณาธิการลานโพในตอนต่อไปครับ อันนี้ถ้ามีพระเครื่อง ติดตัวอยู่เนี่ยมันก็เป็นการแบบให้รำลึกถึงพุทธานุสติพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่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 
อืม
ก็มีเครื่องระยึกถืออยู่ แขวนอยู่ในคออะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ให้นึกถึงทำชั่ว
ใช่ใช่มันจะไปถึง นอก ศีลธรรมอะไร
นะก็นึกถึงครูบาอาจารย์สอนยังไงอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ รู้เพิ่มแค่สองเนี่ย
อืมครับ
ไอ้ว่าศีลเนี่ยสมาธิปัญญาเนี่ยมันจะมาด้วยกัน
อืม
มันขาดยังไงไปมันต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
โอเค
ผมก็เชื่อแก